สบายดีหนึ่งโต๊ะ
โดยสบายดี
ว่าหน้าขาวเบิ่นๆเนาะ
น้องก็เป็นเนาะเฮ็ดเนาะ อาจจะเอาผัวได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ตำมาแล้วยันบ่มีผามีแพร่ไปให้แม่ย่าเด้ ก็ต้องเฮ็ดไว้หลายๆ
แม่นบ่น้องโตะ
ยันเจ้าหน้าที่บ่ได้ค่าดองครับบ่มีของมีแพร่เพิ่นว่า
ขายอยู่เฮือนเลยเนาะเนาะ
เออ อันนี้โอ้แม่ค้าอันนี้เนาะ เครื่องเจ้าบ่ โอ้ขายอยู่ในเรือนเลยพี่น้องเอ้ยปลากระป๋อง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนบ่ายๆ ออกมายามถามข่าวน้องโต๊ะ สาวมังกรคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังตำผ้าตำแพรอยู่มากับบ่าวผู้ไทยสองคนมื้อนี้ทีมงานบ่ว่าง อันนี้เป็นเฮือนของน้องโต๊ะพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่าวผู้ไทยอยู่พุ่น ผู้สาวตำผ้าตำแพร สบายดีน้องโต๊ะ
โดยสบายดี
ว่าหน้าขาวเบิ่นๆเนาะ งามไปที่บ่เห็นลายมือละ หลายอาทิตย์แต่พี่น้องบ่ได้มา กำลังเริ่มตามสินแม่นบ่น้องโต๊ะ
แม่น
สินยังอันนี้น้องโต๊ะ มัน ลายครึ่งเดียวเนาะหรือว่าเก็บบ่ทำได้เอาบ่ น้องตำขายบ่
บ่
ตำใช้
นุ่ง
ก็เฮ็ดงามแท้เด้มื้อนี้
น้องสิตามสินบ่ตามแพนี่
ตำสิน
ตามสินน้องสินุ่งเองบ่
อืม
อ๋อตัว หาก็เริ่มมานี่เนาะ
แม่น
จักมื้อเลยเนาะน้องเฮ็ดนี่
สองมื้อ
สองมื้อนี่หาก็ได้หน่อยเดียว
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง
มันยากเด้ว่าบ่ไทยมันยาก บ่สิสานฝ่ายสอดฝ่ายบ่แม่นง่าย
ยังรถมาน้องสิแล้วนี่นะ
บ่
ยังรถเนาะ
อืม
จนแล้วเป็นพื้นพุ่นติ
บ่
<laughs>
งามงาม
มันเป็นหยังมันหยุ่งกันบ่มันอีสังเฮ็ดให้มันเป็นหยังอันนี้นะ
<laughs>
ชุมน้องภาษาชุมน้องว่าหยัง
แบ่ง นี่แบ่งลายเนี่ยบ่แบ่งไม้ลายอยู่ลุ่มมันบ่
อืม
เออเขาเ
เก็บลายนี่เนาะ
อืม
อิ้นไม้ลายอันนี้เนาะ
เขาเก็บลายอันนี้คือ ตามที่ คือแม่บ่าวไทยก็เคยตำนี่เขาว่าเก็บลายเก็บลาย
เก็บลายแล้วก็นุ่งส่งลายพี่น้องปานมื้อนี้
คนลายใจ ลายใจอยู่บ่เนาะ
บ่บ่เคยไว้ใจ
บ่ บ่เคยลายใจ
อย่า
มีแต่ลายแนวคิดซื่อๆ
หลายคนล่มซื่อๆติบ่เคยหลายใจแต่หลายคนล่มบ่
พี่น้อง
บ่คนลมกัน
สาวใส่ส่งลาย แล้วก็เริ่มตำพี่น้อง
เก็บลายอันนี้เนาะ
บ่ได้ไปไสติหมดมื้อนี่นะ
บ่
สาวดาก็อยู่เฮือนบ่หรือว่านั่นใด
อยู่เรือน
ได้ว่าอยู่เฮือนเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
อยู่เฮือนเบิดติ
โธ่เพื่อสิได้สินพื้นหนึ่งเด้อนี่เด้อ น้องกินข้าวแล้วน้องโต๊ะตอนเที่ยงนี่
ยัง
ยัง พอดีเนาะมาไทยเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่ทันได้กิน เมนูหยัง มาม่าบ่หรือหมี่
จังว่าเพิ่นว่าสิ ให้เพิ่นไปซื้อหมี่มาต้มหมี่
ซื้อหมี่
เพราะว่าดนแล้วบ่ได้กินหมี่ต้มหมี่
มาบ่ไทยว่าบ่อยากมีอยากมาม่า
อยากมาม่า
<laughs>
โอ้พี่น้องเอ้ย
เก็บลายเพื่อสิแล้วเนาะ
ให้น้องสาวโต๊ะเพิ่นขึ้นไปต้มหมี่แล้วก็ให้น้องเพิ่นไปซื้อ
ต้องได้คัดกันไปกันมาเนาะจังได๋เนาะ
เอิ้นสาวดาวันมานำก็ได้ติ
ได้
อย่าว่าเราคาเวียกแล้วก็อย่าเพราะว่าเราคาเวียกถ้าเราบ่คาเวียกก็มีแต่
มา
เอากินแต่เฮาแล้วก็มีแต่ เราเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกแล้วก็จังว่ากัน
เฮ็ดเวียกแล้วก็จัง
เสืออบผิวบ่นี่น้องโตะ
ไปเจาะ
เสืออบผิวหรือคนอบผิว
ตำสินพี่น้องเว้ย
พักผ่อนซ้ำบ่ได้พักคือเฮาว่าเนาะมาบ่ได้เนาะ
แม่นเฮ็ดตลอดเลย
พักผ่อนก็ต้องได้เฮ็ดตลอด
ต้องได้เจาะเจาะตลอด เอามาเจาะก็บ่ได้น้องเนาะ
ชิ้นยังเขาเอิ้นมาบ่ได้
จังหวะเด้อนี่
น้องโตเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันถามมื้อนึงนี่
ชิ้นหยังนี่น้องบ่แม่นบ่ชิ้นหมก
บ่แม่น
ชิ้นจก
จกก็บ่แม่นจก
บ่ได้น้องจกอย่างนี้มันจกนะ
สินสร้างกันแน่นอน ลักษณะเฮ็ดลายฝ่ายเดียวตัวนั้นจักตัวทางไหนตัวทางในหัวทางในตีนน้องโต
อันนี้ตีน
ทางในตีนเนาะโอ้บ่นั้นหัวสติน โอ้ ลวดลายบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
น้องก็เป็นเนาะเฮ็ดเนาะ อาจจะเอาผัวได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ตำไว้แล้วยันบ่มีผ้ามีแพรไปให้แม่ย่าเด้ ก็ต้องเฮ็ดไว้หลายๆ
แม่นบ่น้องโต
ยันเจ้าหน้าที่บ่ได้ค่าดองครับบ่มีของมีแพรเพิ่นว่า นะให้น้องเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก่อนน้อยหนึ่งเนาะมาบ่ได้เนาะ
แม่น
แล้วจังไปหาต้มหมี่หรือว่ากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮายังบ่ได้กินข้าวคือกัน
ยังบ่
ผักอิหยังเฮาไปเก็บมื้อนั้นอยู่สวนน่ะ
ผัก นางเลิศก็ได้
อิหยังก็ผักกาดจองเขาเอิ้นหยัง
กันจองฮะ
อนันดา
อิหยังสุ อารอนนา
นั่นอนันดา พี่น้องเว้ยทีมงานมื้อนี้สิได้กินต้มหมี่แล้วพี่น้องเว้ย
เมนูพิเศษเลย
แม่น ว่ามื้อนี้ทีมงานเราบ่ได้เอาอาหารการกินมาแล้วก็สิได้กินต้มหมี่ละ
น้องโต๊ะเพิ่นมาถ่าน้องนวัดพี่น้องเอ้ย
ก็เอ็ดกับมันไหน
โอ้ส่งคู่อีกแล้วเบาใจเอ้ย
ส่งก็ส่งครูนี่
คือบ่ใส่เบิดสุดก็เป็นลายน้ำทายเลย สบายดีน้องนวัด
โอ้ยสวัสดี
แดดเนาะหน้าขาวเบิ่นๆส่งคู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราไป
มันชวนเนาะ
โอ้ยสวัสดีบันสวย
มันชวนปลาสีขาวแต่ว่า ไปพระ
แป้งหนา
สมใช้ไปเลยจะลองไปซื้อมีบ่
โอ้
อ๋อไปสวนสิถ่ายอยู่นะสวนนะ
มื้อนี้เป็นผู้สาวส่งลาย
สาวลายใจ ลายแต่ส่งแต่ว่าบ่ได้ลายใจพี่น้อง
ลายเดียวก็มาลายโลดพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นไปซื้อมีพี่น้อง กาทีมงานสิได้ถ่าน้องมัน อยู่เฮือนเลยบ่มีห้าง อ้าวบ่เห็นบ่เออหันนี่จ้ะ
สงสัยหันนี่บ่ โอ้เพื่อนหลังแรกก็มีแต่เขาใหม่เนาะบ่าวไทยเนาะเขาหูดเขาเนาะ
แดดแห้งเลยพี่น้องเว้ย
บ่แม่นบ่
แม่นอีก
อยู่ไหนนี่นะ
โอ้นี่บ่หานขาดนะ โอ้มันนี่มา บ่เห็นพี่น้องเว้ยน้องสาวโตะน้องสาวตะวัน โอ้บ่แม่นเอาบ่แม่นคนนี้บ่ เอ้าคนนี้ก็แม่นผู้สาวนี่เนาะ
ผู้สาวบ่
อ๋อ สาวจังได๋นี่ซื้อให้ก่อนนี่
นั่งใน
ฮะ
ผู้สาวบ่จักชื่อตัวเองบ่
ได้ยาสูบนั่นแหละบ่ พอบ่
โอ้
ห้ามขายเนาะขายอยู่เฮือนเลยเนาะ
ใช่เบิ่งเป็นแนวไหน
ขายอยู่เฮือนเลยเนาะเนาะ
เออ อันนี้โอ้แม่ค้าอันนี้เนาะ เครื่องเจ้าบ่ โอ้ขายอยู่ในเรือนเลยพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องกระป๋องครบชุดเบิ่งเข้าไปเบิ่งในเด้อบัดหนึง แบบร้านค้าน้อยๆในชนบทพี่น้องเอ้ย
ห้านค้านี่ก็ลายเนาะ
ป๋องปลาอาหารแห้ง
ห้านค้าให้หน่อย
น้ำดอกน้ำดื่มมีพี่น้องเอ้ยเป๊ปซอกเป๊ปซี่ยาซอกซอกหัวเค
ใครอยากมาซื้อก็มาซื้อได้เนาะ
รื่องใช้ที่ว่าจำเป็น เด้
แต่มาซื้อผู้สาวนี่มาซื้อ
นุ่มนี่ มีหยังในตู้นี่เบิ่ง
ซื้อแต่เครื่องมาซื้อได้
โอ้เครื่องเย็นในนี่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยหลับนะท้ายให้
เป๊ปซอกเป๊ปซี่นั่นนี่ครบชุด โอ้คักคักคักครบชุดอยู่นี่เนาะ บ่มีแต่ผู้สาวอยู่ในตู้นี่ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปยัง
เอาละไหนเราจะทายมัน
บ่ไปเอาไหม
เป็นวัดบ่คือตันดัง
ตามที่กินน้ำเป๊ปซี่เป็นไงตามไป อย่ามาน้องกินเป๊ปซี่
ยังอยู่ใส่เงินนะ
ร้อน เดี๋ยวมาไปเอารถ
จักทงมีนะ บ่น้องนวัด จักทงมีนะได้บ่
ไหนกระจุก
ใช้สมัยญาติเลย
ใน
โอ้ง่ายง่ายง่าย
สาวใน
นี่นี่นี่
เออในมันนี่
นั่งลง
งามเนาะ
อ่ะซื้อน้ำครับเราเป๊ปซี่นี่บ่ เอาเบิ่งน้ำสินั่งสิหน่อยกินเอารถไปเย็นๆเอารถเกี่ยวกับเอาแต่ไปสิหน่อยกิน
มีน้ำเขียว
เออนาไม่ค่านี่ประหยัดไฟอีกที่ไม่ค่านี่ ไฟก็บ่เปิด
ได้บ่
ตุกเท่าไหร่นี่ไหมคะ
ข้าว
2,000 บ่
ตุกเช้า
20,000
เออคิดว่า2,000ใช่หรอ
40 บาทพี่น้องเอ้ย อันนี้แต่หานขายในชนบทเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่น
เกือบว่ามีครบได้นี่เลย
ไหนมันยาวไหนมันเพื่ออะไร
ติดหนี้ก็ได้ไหมคะเด้อ
ติดไหนบ่ติดหนีไหนบ่ บ่ได้
ติดหนี้ก่อน 10,000 ครับผม
เงินทอนก็ใส่ตู้เซฟพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
แต่ตู้เซ็ตใหญ่เนาะ
ตู้เซฟพุ่นนะ
น้องจะมาตับก่อน
<laughs> โอ้คัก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 มีครบสุดร้านค้าน้อยๆ
สี่ห้าห่อนี่พอดีเลย
บ่มีผักใส่บ่
มีผักบ่
ฮะ
ไปหาผักใส่เด้อ นี่เอาผักนั่นเลยใส่ก็ได้
ผักนางเลิศกับผักอีหยังผักบงผักบงบ่มีบ่น้องนะวะ
ผักหอมเปรย์ก็ได้ผักหอมเปรย์ก็ได้
บ่มี
ยาซีรอด
มีผักหยังในอยู่บ้านน้องน่ะ มีแต่ผักเหม็นบ่
ค่ะยังไม่
ห่านขายเครื่องชุดน้องนี่มันแบบนี้เนาะ
ห้านเดียวเบิดในบ้านนี่
มาคุณมา
หากแต่ว่าห้านนี่ครบสุดกว่าเนาะ คือต้มมีพี่น้องเอ้ย
ผักคะเนาะ
ชุบน้องเอิ้นผักหยังน้องโต
ปัดสลอด
บัดสลอด ผักนางเลิศพี่น้องเอ้ย
สลอดหรือสลอดเนาะ
กำลังงามๆสลอดสลอด
ตลอด อืม
กำลังงามๆเอาไปใส่ต้มมีเพิ่นว่า
สลอด เฮ้ย แล้วสลอดบ่
ใส่บ่ผักอันนี้นี่ผักสะอมนี่สะอมนี่
นี่ เดี๋ยวเนาะ
แซ่บเพื่อกันได้สะอมนี่เด้
ผักคะ
ผักคะผักสะอมภาษาไทยว่ะ ชุบน้องผักเนาชุบน้องว่าเนาะ
อืม
มันคือบ่เอาตัวนี้เนาะ
เก็บผักเก็บหญ้าแล้วก็ไปต้มมีพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนน้องโต๊ะพุ่นน่ะเพราะว่า ปกติเคยกินอยู่เฮือนบ่าวบ่เลิกแต่ว่า มันยังเพิ่นออกให้อะนะเพิ่นบ่อยู่เฮือน
ตั้งเมืองเด้อ บ่อยู่
ดุ
ทางนั้นคนหลายคนก็บ่
ดุนางเมือง นางเมืองกระดุกเรามักตำกิน
ตำบักหุ่ง
เรามักตำกินดุ
ไป
คนดุ
ผู้พักสุดยอด
จักห่อน้องละวันซื้อมาน่ะ
แต่
ฮะ ฮอดบ่10
ทอด
เจ้าก็บอกอินจริง เอ้ย ฮะ ฮะ
10 ห่อ
หอ
เก่งสักคนแล้ว
กินเบิดอยู่บ่ เบิดบ่
เออ
ฮะ
ไปยังตามหูก่อน
วัด
เบิด
อันนี้แกงค่อยแกงค่อย
ครับ
ค่ะ
เสื้อก็คือกันทรงก็คือกันพี่น้องเอ้ย สมมาเป็นหมู่เป็นคู่กันนี่ดิ ไฟกำลังติด
ตลอด
เพิ่นสิต้มมี ชุดน้องไปซื้อใช้สั่งเอาบ่
อืม
คิดว่าไปซื้ออยู่เมืองบ่มีเนาะ
อยู่เมืองก็มีนะ
มีคือกัน อันนี้สั่งเอาบ่ได้ซื้ออยู่เมืองไส
ซื้อ
ซื้อ
เสื้อตัวนั้น
โตเท่าได้เสือดำๆนี่ฮะคุณนี่
ฮะ
เห็นเขานุ่งลายดีเด้ ประมาณจักแสน
เด็กก็โต
ฮะบ่หนึ่งโต๊ะ
ได้ไม่
เสือดำๆนี่ประมาณจักแสน
100,000
100,000
อืม
ชงลายเสือลายพี่น้องเอ้ย
อ๋อเลยกูบ้านนี้
น้องเมืองมาใช้หมู่หนึงนี่
มาแต่เหือ
ตามที่สาว
มาแต่เฮือนเขาเมืองบ่ เลือกไปใช้ป้อมไม้
บอ
โอ้ไปเฮ็ดหยัง
หาวันดงนะ
หาผู้บ่าว
บอ
เออย่านว่า
จะเลยมั้ย เลย อ้าว
มีผักไอ้สักคือบ่ใส่ผัก
เจอแยดเลยเด้อเจอบัตรนะไปในบัตรกี่กิลูยาว
น้ำร้อนแล้วบ่
ล้าง
แล้วยาวบัตร
บ่ให้มันมีอยาก
บ่ใส่มีก่อนหั่นแหละ
มีก่อนให้มีอยากชุกก่อนจังใส่
แล้วล้าง
ไปล้างผักก่อน ต้องไปต่ออะไร
ผักอะไรผักหอมเปรย์บ่มีบ่
บ้านมั้
ผักหอมเปรย์มีบ่น้องเมือง
ผักหอม
ไปอีก
เอ๊ะ
ผักหอมเปรย์ติ
เอ๊ะ
ผักหยังซุปน้องเอิ้นผักหอมเปรย์
ผมว่า
ดู
บัดงอบ่
งอ
บัดคะนางอ
ครับ
11ละบอย นี่
คันมีผักบัวเอาผักบัวนำเด้อ
นี่เอา ต่อ เอา
น้ำร้อนเด้อน้องนวัด
น้ำมันร้อน
น้ำลายผดมาจักและจะได้กัน
บ่หลายบ่หลายบ่หลายเพื่อสดน้ำ
พอดี
เยียร์จ้างให้แบบนี้ เอาไปที่ตามเติมอีกรถ
โอ้ยยังไง สิกินเบิดอยู่บ่
เอาไปเลยไปเลย
เบิดบ่
เบิร์ด
อืม
ใครอยากกินก็มากินเด้
เอาลองเบิ่ง
เอาไปเลย
อ
เพิ่นว่าอยากกินแล้วมากินเด้อพี่น้อง
ใครอยากกินก็ซื้อเส้นให้
สิเฮ็ดให้ เออสิต้มให้กินติ
ต้มให้กิน
10ห่อพี่น้องเอ้ยผู้
กินบ่เบิดกะ กินบ่เบิดกะ จง
กินบ่เบิดก็เอาไว้ในหม้อ
อยู่ในน้ำมันบ่น้อยแต่ว่า
ปะโถแต่ว่า
บ่มีน้ำเลย
น้ำหน่อยบอก
น้ำลาย
น้อยยามัน
น้อยแบบนั้นน่ะ
เอาใส่อีก
น้อยได้อยู่แล้ว
เติมอีกก็ได้นะ
เติมอีกน้ำก่อน
บ่
พอได้สดน้ำได้บ่ได้
อย่ามันแห้ง
เอานั่นแหละอย่าว่าเพิ่นว่า น้ำรับพี่เราสิเต็มหม้อพุ่นแล้วน้ำ
น้ำ
ใส่พี่เราใส่แล้ว
เครื่องหม้อขึ้นไปน่ะพอดีงาม
พี่
หลายอยู่ที่น้ำเจ้าน่ะ
ห้อย
เอาเบิ่ง
ไปยิงแต่ละเทื่อยิง
พอ
ใส่อีกใส่อีกแล้วรถเอาท่วมนี่ก็ได้
ใส่รถจังได๋มันยืงแฮง เอ
เออพ้อ
ย
น้ำลายใส่น้ำลาย
ห่อ10มีพี่น้องเอ้ย
เอาอันใส่แม่นี่จนแจวมันใส่รถ
ฮะ
ใส่รถแจวฮะ
เขาใส่เลยดิ
ยัง
ยัง
ย่างบ่
แม่
เอา
น้ำ
ใส่เหยื่อมันน้ำหลังบ่
ใส่รถใส่ไปได้มันสิเปื่อยหมด
เอาใส่ซอยกัน
ซอยกันสุดเจ้าเอ้ย กันใจอายรถแล้ว
เจาะอยู่โต๊ะ
ขนาด
คือสิเบิดอยู่เนาะ3-4 คนกินเนาะ
ขนาดพวกกับเมียก็ยังตามใจ
ส่วนหลายเมียตามใจผัวบ่
จนหลายพวกเมียพวกแม่
เมียแล้วบ่ได้เอาใจผัว
มาใจได้
เป็นแนวใดจังบ่ใจ
แม่มัน
<laughs> บ่คันชุมน้องเอาผัวไปนี่เอาใจผัวอยู่บ่
อ๋อ
บ่
ไม่เอาผัว
ให้แต่ผัวเอาใจบ่
มา
ตัวพี่น้อง ใส่เจียวมีใส่มีเจียว เครื่องปรุงใส่ตำลังพี่น้อง
แม่มองให้มันแสบมันเนาะ
คือบ่ซีมมังกรใส่แล้วก็ซีมน้ำแล้วบางเทื่อมันเค็มมันจางดิ
บ่ได้ซิมเลยบ่
บอก
เขาใส่หลายแล้วอย่ามันเกินนะ
บ่ใส่รสมัน
ฮะ
ใส่รสบ่เคยมันจางบ่เคยมีแต่มันจางพุ่นแหละ ใส่บ่รสแจ่ม
มากกว่าสิเอาบัวคน มือใส่
เอามือนะจับคนรถเอามือ
เอาไอจับไหมลอง ไออยากจับเลยไออยากคนเอาให้ไอคนซะ
จับรถมือ
เอามือเรา
โอ้
ไปอยากกินกัน
โอ้โห
หอมเลย
ลูกโดดใส่หลายอยู่บ่หมอได้
ลายอยู่
หอมเลยจ้ะ
ใส่เบิดใส่เบิด มันสิเปื่อยแล้วนะ
เอาเนี่ยได้นะ
เอาใส่ใส่ใส่
ลืมเลย
เจอยาห่อเจอยาห่อ
มันยังสุกเลย
ผมตอนนั้นคือบ่บอกว่า
ฮะ เจ็บมือ
หอนวีเนาะ
หอนแห้งหอนแห้ง
ช่วยเจาะเราเนี่ย
ต้มมีพี่น้อง
ชุบน้องก็กินตลอดเพราะต้มมีนี่
กิน กิน
อาทิตย์หนึงกินจักเทื่อเอา
ทีหนึ่งประมาณ
7 เทื่อเพราะว่า
ทีหนึ่งเจ็ดเสือ คือน้ำออกวะ ถ้วย
มันหัวตี
หวยหัวบ่
เดี๋ยวถอกเส้นนี้ก็ได้ถอกเส้นนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยว
ล่างไป
โอ้หัวแล้วนี่
มันแตก
มันแตกนะ แล้วเอาถ้วยหินนั่นแหละถ้วยเล็กนั่นมาใส่มันจังมันห่อน
จืดละจืด
ถ้วยหัวเนาะ
จืด
น้ำ
จาก
น้ำเหียปัดปัดนี่พี่น้อง
อะไร
เลยแตงเลยอยู่นั่นก็
บ่ผักไอเลิศบังเลย
อันนั้นแล้วแซ่บนะจักเปื่อยหรือบ่เปื่อยอยู่
เปื่อยจริง
ย่านว่าแบบไฟล้นไปซื่อนี่บ่แห้งเลย
อย่ามันใส่แล้ว
ให้กินบักเตอร์
นะพี่น้องเอ้ยเจ้าน้อยกินข้าวกินน้ำบ่แม่นกินข้าวกินน้ำเจ้าน้อยกินต้มมี
จะมีน้ำกันเนาะ
ถูกพี่น้องเอ้ย ต้มมีใส่ใบใส่ผักสะอม บ่าวไทยคือสิหิวแห้งเนาะ
กุ้งกุ้ง
กุ้ง กุ้งเป็นโตเป็นโตผู้ กินได้ไหมน้องโตคือบ่เห็นกิน พี่น้องเอ้ยแม่จูพัฒนาใหม่ผลิตใหม่ มาพี่น้องมากินต้มมีน้ำกัน
ป่วย จ้าจ้าจ้า
10 ห่อ
ไปให้แมว แมวป่วยดูหนัง นะ แต่มาเนี่ยได้จนจูเด้อ
ใส่กุ้งก็บ่เห็นสัตว์กุ้งนั่นนี่นะ
เลย
บ่ตักกุ้งดิ
เออนี่ที่กุ้ง
อยู่หมอ
กุ้ง
กุ้งสดพี่น้องเอ้ยกุ้งยังบ่
กุ้ง
เป็ดนะ
ใหญ่ปานใดนี่เนาะ
เชื่อได้
เบิ่ง กินกุ้งก่อนบัดนึง
บ้องในหมอเนี่ยมันอะไรกูนี่ป้องในหมอไป
เอาไหมเอามา
อันนี้กุ้งแท้ตัวนี้
ตักที่หัวตรงนี้ทำจะถอยนางน้ำเบิด
เผ็ด
ตักดูเลย
พี่น้องเอ้ยถือว่ากินข้าวกินน้ำแล้วแหละบ่แม่นกินข้าวกินมี10ห่อบ่เบิดยังหลายเติบ น้องๆก็อิ่มเฮาก็อิ่มนะครับ สิปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่เทื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย